พระปิดตากล่องนี้นะครับมีมูลค่ามากกว่าทองคำอีกนะครับถ้าให้ผมเลือกทองคำหนัก5บาทกับพระกล่องนี้นะครับผมเลือกพระกล่องนี้นะฮะเพราะผมเชื่อว่าพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยอนาคตต่อไป
อย่าลืมกดติดตามช่องหัตถ์เทพ Channel และสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับกล่องที่มีมูลค่าหลักแสนนะครับคือถ้าเพื่อนๆได้ชมคลิปของผมนะครับคงทราบดีอยู่แล้วนะว่ากล่องพระเครื่องที่วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผมเคยเช่าหลักเป็นแสนหรือสวยๆนะครับเช่าแสนกว่าเลยนะฮะก็องค์ประกอบของพระนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าความสวยนะครับว่ามีระดับความสวยถึงเท่าไหร่นะครับถ้าพระยิ่งมีความสวยเยอะนะครับ เกณฑ์ในการเช่าหาก็จะสูงขึ้นนะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งไปนะฮะผมเองนะครับรับเช่าพระตามสภาพนะครับถ้าสภาพสวยนะครับก็มีมูลค่าที่ขยับขึ้นไปนะครับแต่สภาพกลางๆถึงหย่อนสวยนะครับก็ต้องเช่าตามราคาที่พอไปต่อได้นะครับก็อย่างวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงชุดกล่องนะครับที่มีมูลค่าหลักแสนนะครับก็วันนี้ครับเรามาพูดถึงกล่องที่ระลึกหลวงปู่อายุครบรอบ72 ปีนะครับซึ่งกล่องนี้นะครับมีความพิเศษนะครับตรงที่ว่ามีพระเนื้อผงมารวมกันนะครับถึง4องค์นะฮะรุ่นนี้ต้องบอกก่อนสร้างปีพ.ศ. 2521 นะครับ พระกล่องชุดนี้นะครับหัวใจหลักนะครับอยู่ที่พระปิดตาเงินล้านนะครับ ถ้าสมมติพระปิดตาเงินล้านเนี่ยเป็นพระที่สวยนะครับเราสามารถที่จะทำราคาหรืออัพราคาขึ้นได้นะครับแต่ถ้าพระปิดตาเงินล้าน พระสภาพกลางๆนะครับหรือว่าหย่อนสวยนะครับเรทราคากล่องนี้นะครับก็อาจจะลดหย่อนลงมานะครับอย่างที่บอกไปนะครับกล่องนี้นะครับต้องมีตัวเลขอยู่ประมาณแสนถึงแสนกว่านะครับขึ้นอยู่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับกล่องนี้นะครับจะประกอบไปด้วยเป็นพระปิดตาเงินล้านนะครับองค์นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ชมกันชัดนะครับ การเลี่ยมแบบนี้นะครับก็คือการเลี่ยมที่รักษาผิวองค์พระนะครับไม่ให้พระเนี่ยโดนจับนะครับเพราะพระเนื้อผงครับถ้าโดนจับบ่อยๆนะครับจะช้ำมือนะครับคราบแป้งของทั่วองค์พระนะครับจะหลุดล่อนออกนะครับเป็นคราบเหงื่อแทนนะฮะอย่างองค์นี้นะครับผมเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับเลี่ยมรักษาสภาพผิวไว้นะฮะ ต่อไปนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะฮะสร้างในคราวปีเดียวกันนะครับพ.ศ. 2521 นะครับ รูปแบบขององค์พระมีความคลาสสิกและสวยงามนะฮะเป็นแบบรอยองค์นะฮะเป็นบล็อกประกบนะครับระหว่างบล็อกตัวผู้กับบล็อกตัวเมียนะฮะก็จะมีร่องรอยของการประกบอยู่ตรงกลางนะครับถ้าใครอยากจะดูเรื่องของ พระเทปพระเก๊พระแท้นะครับผมเคยทำไว้ในคลิปนะครับ3จุดจ่ายตังค์นะครับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่และพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะฮะก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะครับองค์ที่3นะครับที่อยู่ในกล่องรวมชุดนี้นะครับจะเป็นพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะฮะ นี่นะครับอย่างที่บอกนะครับคราบแป้งเดิมๆทั่วองค์เลยนะฮะถ้าจับบ่อยๆครับคราบแป้งอาจจะหลุดล่อนและหายไปได้นะครับจะเป็นรอยเขาเรียกรอยเหงื่อที่ช้ำๆดำๆนะครับพระจะช้ำดำนะครับ อย่างที่ตรงมุมเห็นไหมครับถ้าจับบ่อยๆมันจะเป็นดำๆแบบนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับให้จับพระเนื้อผงโดยใช้มือเปล่านะครับก็จะทำให้พระเนี่ย ช้ำนะครับอย่างองค์นี้เห็นไหมฮะพอผมมือผมมีเหงื่อนิดนึงครับจับไปบริเวณตรงนี้เมื่อกี้จะมีคราบที่เป็นสีดำๆนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าจับบ่อยๆนะครับเนี่ยดูนะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นเหมือนคราบเหงื่อนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เยอะมากนะฮะคราบเหงื่อมันก็จะค่อยๆจางหายไปนะครับแต่ถ้าจับบ่อยๆถูๆหน้าองค์พระนะครับ อย่างที่บอกไปครับพระเนี่ยจะดำนะฮะ โอเคครับต่อไปนะครับเป็นพระสังกัจจายเป็นเนื้อผงนะครับ พระสังกัจจายเนื้อผงเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเนื้อใบลานกับเนื้อเกสรนะครับเห็นไหมฮะ รุ่นนี้นะครับสร้างเหมือนพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ตุ๊กตาเล็กนะครับเป็นบล็อกประกบนะครับระหว่างบล็อกตัวผู้กับบล็อกตัวเมียนะครับจะมีเห็นไหมครับมีรอยประกบอยู่ตรงกลางนะฮะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับ กล่องนี้นะครับอย่างที่บอกครับมีมูลค่า ผมเชื่อว่าพระปิดตากล่องนี้นะครับมีมูลค่ามากกว่าทองคำอีกนะฮะปัจจุบันนะครับทองคำนะครับขึ้นไปถึงราคา 25,000 บาทแล้วนะครับแต่ผมเชื่อได้ว่าพระปิดตากล่องนี้นะครับยิ่งนานวันไปนะครับราคาจะวิ่งทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับปีพ.ศ. 2559 ครับพระกล่องนี้ยังมีมูลค่าหลักไม่ถึงแสนนะครับอยู่ประมาณหลักหมื่นปลายๆนะครับณปัจจุบันนะครับอย่างที่บอกไปว่าความหายากครับของพระของหลวงปู่โต๊ะนะครับทำให้ค่านิยมเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีคนนะครับชื่นชอบและศึกษาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะมากขึ้นนะครับทำให้พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ยค่อยๆโดนเก็บไปอย่างเงียบๆนะครับอย่างพระชุดนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่ามีมูลค่ามากกว่าทองคำอีกนะฮะถ้าให้ผมเลือกทองคำกับพระชุดนี้นะครับ เอาเป็นว่าทองคำหนัก5บาทกับพระกล่องนี้นะครับผมเลือกพระกล่องนี้นะฮะเพราะผมเชื่อว่าพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยอนาคตต่อไปจะยิ่งหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้มารีวิวพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะนะครับที่มีมูลค่ามากกว่าทองคำนะครับเอาเป็นว่าในครั้งหน้านะครับผมจะนำพระเครื่องรุ่นไหนนะครับมารีวิวให้ชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ